ทุกช่องครบทุกพื้นที่ด้วยการรับชมโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมกับ InfoSat ที่จะเปลี่ยนการรับชมของคุณให้คมชัดขึ้นด้วยเครื่องรับสัญญาณ InfoSat รุ่น Simple Box 4 HD ผู้นำเทคโนโลยีระบบ HD รายแรกของเมืองไทย ฟรีกว่า 200 ช่องด้วยระบบ OTA เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายและรองรับการถ่ายทอดสดกีฬาจากช่องฟรีทีวี มั่นใจได้ในมาตรฐานอุตสาหกรรม เปลี่ยนชีวิตคุณให้คมชัดระดับ HD กับ InfoSat Simple Box 4 HD
ทางภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็จะ ขอแถลงข่าวนะครับ เรื่องของการผลการปฏิบัติ ในรอบเดือนที่ผ่านมานะครับ ผลการกวาดล้างอาวุธปืนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภานะครับ ถึง 23 มิถุนายนนะครับ จับอาวุธปืนของกลางได้ 74 กระบอกนะครับ ผู้ต้องหา 72 คน นะครับ เครื่องกระสุนทั้งหมด 1,227 นัดนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมี การจับกุมแก๊งลักทรัพย์รถจักรยานยนต์รายใหญ่นะครับ ซึ่งมีผู้ต้องหาที่นั่งอยู่นะครับ ทั้งหมดผู้ต้องหาเรา ได้ 8 คนนะครับรถของกลางที่ขณะนี้ติดตามมาได้ 8 คันนะครับ ซึ่งขอเรียนว่าขบวนการนี้เป็นขบวนการใหญ่นะครับ มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างเรียบร้อยนะครับ การจับกุมแก๊งนี้ได้มาจากการขยายผลนะครับ โดยทางผู้กำกับ พุทธมณฑลนะครับ กับพวกนครชัยศรีขอโทษนะครับ เริ่มจากการจับยาเสพติดนะครับ แล้วก็มาขยายผลนะครับ ผู้ต้องหารับสารภาพว่านอกจาก ค้ายาเสพติดแล้วยังมี การลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ได้นะครับ โดยมีคนร้ายเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่ในแก๊งนะครับ รถจักรยานยนต์เมื่อลักทรัพย์ในเขตนครปฐมจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็จะไปรวมกันนะครับ แล้วก็ส่งออกไปประเทศข้างเคียงนะครับ ทำมาเป็นร้อยคันนะครับ ขายในเมืองไทยเนี่ยคันละ 7-8 พัน ไปขายฝั่งนู้นเพื่อให้เพื่อนบ้านคันละประมาณ 20,000 บาทนะครับ ทุกคนทุกโรงพัก กองสืบสวนนะครับ เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกนายที่ผมอาจจะไม่ได้กล่าวถึงนะครับต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ ก็คงมีแค่นี้นะครับ ถ้าท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ การจับกุมนี้สอบถามได้นะครับ
ท่านผู้การไปเริ่มเดินชม
ชนิดต่างๆที่ จับได้สังเกตนะครับว่าเป็นปืนยี่ห้อดีๆทั้งนั้น อันนี้เป็นก๊อกนะครับ ของนอกทั้งนั้นนะครับ ของดีๆทั้งนั้นนะครับ ขนาด 11 มม.นะครับขนาด 9 มม.ดีๆทั้งนั้นครับปืนไม่ธรรมดานะครับแต่ละกระบอกดีๆทั้งนั้นนะฮะ โมมือเดือนะครับ ไม่ธรรมดานะครับปืนแต่ละกระบอกนะ แม้แต่กระบี่นะครับก็ยังมีนะครับ มีที่โรงพักบางหลวง นี่เป็นปืนอะไรเนี่ย โอ้นอนสองสอง มีทะเบียนนะครับจริงด้วยครับ ก็เป็นผลงานที่นครชัยศรีนะครับ ขยายจากยา เม็ดเล็กๆเท่านั้นเองขยายไปนะครับก็มาร่วมกันทำงานกับกองสืบสวนนะครับ ขยายผลไป ไม่ได้ทำเฉพาะนครปฐมทำในราชบุรีจังหวัดใกล้เคียงครับ ก็เป็นผลงานที่น่าชื่นชมนะครับของฝ่ายสืบสวนนครชัยศรีครับ นี่เป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่คนร้ายใช้นะครับ เสียบเข้าไปครับแล้วก็บิดนี่เหมือนกัน
ไอ ชุดที่ออกปฏิบัติการเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวไหนหมายถึงตัวผู้ต้องหาคนไหน
ชุดนี้จะใช้ผู้หญิงนะฮะ ใช้ผู้หญิงขึ้นไปบิด ขี่ไปแล้วก็ไปรวมของรวมรถ ที่บ้านนะครับแล้วก็ส่งออกไปต่อไปนะครับ
หัวหน้าแก๊งคนไหนครับหัวหน้าแก๊งตัวสำคัญเลยครับ
เอาหัวหน้าแก๊งยกมือเลย
ตัวสำคัญเลย
เอาใครคิดว่าเป็นหัวหน้าแก๊ง นะฮะลายทั้งตัว
เคยต้องคดีอะไรมาบ้าง
เคยไหมคดีอะไร ฮะ เคยโดนจับคดีอาวุธปืน เสพยาบ้าเปล่า เสพยาบ้าครับ อะไรนะ ลักรถด้วย ดีดีนะ มีผู้หญิงด้วยนะครับ
คือผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยตรวจสอบประวัติทุกคนเนี่ยเกี่ยวข้องเสพยาเสพติดทุกคนไหม
เสพหมดทุกคนนะฮะ ไม่มีคนไหนไม่เสพเลย
เป็นขบวนการนี่คือส่วนหนึ่งที่เรายึดคืนมาได้แต่ว่าจากการขยายผลเขารับสารภาพว่าก่อเหตุมาแล้วเป็นร้อยคันไหม
ครับ ยังตามอยู่ฮะยังตามอยู่ เป็นร้อยคัน
พื้นที่ปฏิบัติการของเขาคือมีในนครปฐม
ราชบุรี
ราชบุรี
โอเคเรียบร้อยนะครับ อ้าวเพิ่มอีกนิดนึง คนไหนคุณอธิบายดิคนไหน เชิญที่ถาวรบ้านเลย
ถามอายุ
อธิบายไปอธิบาย
อ๋ออันนี้เป็น เนื่องจากช่วงนี้ครับเหตุกระชากสร้อย กระชากกระเป๋าครับนักศึกษานักเรียนนักศึกษาครับสังเกตได้ครับจะมีเหตุบ่อยครับ อันนี้พอดีเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งที่ก่อเหตุในเขตเมืองนครปฐมครับ โดยมีนายเจเนี่ยตัวหลัก
เอาเยอะ
จะเป็นนายเจที่ก่อเหตุครับ ส่วนอื่นตอนนี้มีผู้เสียหายเนี่ยมาชี้แล้วเป็นนักศึกษาของศิลปากรกับ นักศึกษาราชภัฏนครปฐมครับ สองรายแล้วที่ชี้ครับ แต่ที่เหลืออื่นเนี่ยกำลังอยู่ที่ว่าระหว่างตามผู้เสียหายอยู่ครับ
คือ
นะก็เป็น
พฤติการคือกระชากกระเป๋า
กระเป๋ากระสร้อย
ชิงทรัพย์โดยใช้วิธีกระชากนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือสร้อยนะฮะ ก็เป็นผล
ไปดูว่าคอยมันก็ประมาณเร็ว
พวกทางใกล้
<laughs>